เอาละครับขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ฮะแป๊บนึง ลืมเปิดเสียงขออภัยหน่อยเอาละขอสวัสดีชาวไทยวันนี้เรามาเล่นวันนี้กลับมากับเกม Minecraft มาวันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อ ว่า My Game อะไรว่าไม่รู้ไม่ ก็วันนี้เรามา เล่น Minecraft กันกับ Folk A Gamers TH ศูนย์ศูนย์เจ็ด เนาะ ก็ห่างหายกันโคตรนานกว่าคำเดียวไปเกือบสัปดาห์แล้วครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ให้ท่านผู้ชมดูกันมันคือ My เอ็ม ซี พี อี ครับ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 โอเค เอาเลยวันนี้เรามารีวิวแค่เซิร์ฟนะเราจะไม่เล่นอะไร ว่าใครอยากมาเล่นก็จะมาเอาให้ดูแล้วจะเอาไอดีไว้ใต้ล่างคลิปมันจะมีเซิร์ฟเพิ่มเติมด้วยแต่บางเซิร์ฟเล่นไม่ได้แต่มันต้องไปเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะมามาดู Skywars อ่า Skywars มีหลายด่านไม่ชิบหายครับ จะมี enchant ด้วยนะนี่เวลมันไม่หายมันติดนะ ติดตลอดเวลา ก็จะมีหลายด่านเลยก็จะมีก็ลองมาเล่นกันเองละกัน Skywars ไปต่อฮะ Lost the Game เหมือนว่า Lost the Game กำลังปรับปรุงนะกำลังจะไปสร้างเพิ่มอยู่ มาดูกันก่อนนะเพื่อความไว้ใจ ว่าเขากำลังปรับปรุงแน่นอนใช่ไหม มาดูกัน อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดูก่อน อ่ะฮะปรับปรุงจริงนะฮะตอนแรกมาดูก็ปรับปรุงแล้วเนาะ Lost the Game คือปรับปรุงอยู่ก็ขออภัยหน่อยแล้วกัน รีวิวข้ามแม่งกูไม่อยากเดินจากเมื่อกี้นะ ก็ต่อไปคืออะไรวะ ตรงครับ ครับเดอะโรด ขอโดนครับมาแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวมาต่อกัน โอเคมาต่อแล้วก็ไม่รู้ว่าโดนปรับปรุงจริงหรือเปล่า อ๋อโอเคฮะเนื่องจากกำลังปรับปรุงฮะ เหมือนว่าเนี่ยสร้างบ้านเลย แม่งฟุ้งฟิ้งเกินไปลูกผู้หญิง ดู โคตรฟุ้งฟิ้ง <laughs> อ่าฮะต่อไปหนึ่งหนึ่ง อ่าครับ มาดูกัน หนึ่งหนึ่งใช่ไหมสกายวอลแม่งทำโคตรสวยดี คนเขาทุ่มทุ่มกันสร้างนะ โดยหนึ่งหนึ่งให้เขียนว่า M A T C H แล้วมันก็จะบอกว่าการแข่งจะทีละคนทีละคน ก็จะเห็นผมเล่นในเซิร์ฟนี้ได้บางครั้งนะ โอเค ต่อฮะ เอาอ้อมๆดีกว่า อันนี้ครับเขากูไม่ค่อยเคยเล่นเกมนี้ อ๋อมาดูกันนะ เส้นนี้ให้จอยเข้าในเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะอ่ะก็ดูกันเองนะผมยืนนิ่งๆก่อน ภายในสิบวิผมจะไป ให้จำนะแต่ผมจะไม่เขียนใส่ เนื่องจากแต่จะใส่เซิร์ฟในข้างในก็พอแล้วค่อยไปหาเองโอเค อย่าลืมนะฮะ เดี๋ยวลืมบอกแล้วบอกก่อน หนึ่งเจ็ดแปดจุดสามสามจุดหนึ่งห้าเจ็ดจุดเก้าเจ็ด password หนึ่งเก้าหนึ่งไม่ต้องหนึ่งเก้าหนึ่งหรอก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์กดตีแล้วกู <laughs> ไปต่อฮะ อ๋อตรงนั้นแล้วเวทวอ แป๊บหนึ่งฮะ โอเคฮะ โอเคฮะ มาดูต่อ นี่คือสภาพโดน Star Wars กำลังอัปเดตอยู่ฮะ โดยผู้สร้างกำลังปรับปรุงอยู่ฮะ ก็อดทนรอกันไปก่อน เดี๋ยวนะ Power อะไรไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นแบบนี้จริง อะไรก็ไม่รู้กันเอง Stone Mission เซิร์ฟนี้กำลังปรับปรุงอยู่ก็ ดูกันเอง ต่อไปนี่พุ่งหน้าเลยฮะ จริงพี่ต้องอ่านอันนั้นก็ได้ฮะ เซิร์ฟนี้ต้องไม่รู้แหละ ต้องไปดูเอาเอง password เหมือนอ่าเอาชีวิตรอดกันเนาะ ถ้าทายลองไปดู กันเอง ต่อ อ่า password วิธีเข้า พี ดับเบิลยู จุด เอ็ม ซี พี อี จุด จุดห้อง C E N T R A L จุด N E T แล้วก็ password หนึ่งเก้าหนึ่งสามแปดอย่าลืม เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ตั้งล่างคลิปแล้วกัน เดี๋ยวมันจำไม่ได้กันเฮ้อ ไปต่อฮะ ผมผมจะไม่เล่นนะ แค่มารีวิวให้ดูแล้วจบเลย แล้วก็ผมจะออกเลยนะ โอเค ต่อไปคืออะไรวะเนี่ย King พี พี เออ มันจะ stop อย่า stop ดิ King พี ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์กำลังปรับปรุง อ่ะไปดูกันต่อไป วงฟิงวงมิงมึงต้องอันนี้ครับใช่ อันนี้ไม่เคยเห็นนะเซิร์ฟนี้ ยังไม่เคยเข้าเลยบอกคำเดียว เซิร์ฟมันหาสายปรับปรุง ตอนนี้กำลังสร้างยังไม่ถึงเวลาเขาบอกแค่นั้นแหละถ้าพูดอ่ะ ก็แปลอังกฤษเป็นอยู่แล้วไม่ต้องพูดหรอกอย่างเงี้ยมันก็รู้อยู่แล้วอะไร ว่าเขากำลังปรับปรุงอ่ะเรามาดูว่าสุดท้ายฮังเกมบอกคือฮะฮังเกมฮังเกมนี้อยากซื้อได้ไง อยากรู้ไหมผมเข้าให้ดูรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเข้าไปกวนตีนตรงไหนฮะกวนตีนตรงนี้ฮะโดย มันต้องไปตัดไม้แล้วสู้กัน แค่นั้น เหมือนฮังเกมแบบ ยู เอช ซี เนาะก็ลองมาเล่นกันเองนะกันฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยล่ะ ชวนเพื่อนๆตัวเองมาติดตามด้วย บ๊ายบายครับผม อย่าเซิร์ฟนี้จะมาถ่ายเล่นเหมือนกัน ได้ เดี๋ยวโกหกหกสิบอย่าไอดีไว้ใต้ล่างคลิป อย่าลืมละกัน ไปแล้วครับ อ้าว อย่าลืมล่ะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อ แล้วอย่าลืมเพื่อนบอกเพื่อนๆมาติดตามด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยว แค่นี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน